สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซด์ก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ บทพรีวิว 3 คู่ในคืนนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกครับยูโร 2024 ตอนนี้กำลังเข้มข้นครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ ในเวลา 5 ทุ่มครับ ฝรั่งเศสครับวันนี้เจอเบลเยียมครับ คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้เลยครับ ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานะครับฝรั่งเศสครับชนะไป 1 เสมอไป 2 ครับ ฟอร์มโดยรวมไม่ประทับใจแฟนบอลเลยนะครับ วันนี้นะครับจะนำทัพโดยเอ็มบาเป้นะครับกรีซมันเดมเบเล่จะเป็น 3 ประสานเกมรุกครับแดนกลางมีกองเต้ครับราบิโอครับแล้วก็ชัวเมนี่เกมรับนะครับเตโอนังเดสครับซาลีบาอูปาเมกาโนชูสกุนเดผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมนยองครับก็เป็นชุดเดิมนะครับที่ใช้มาในรอบแบ่งกลุ่มนะครับส่วนทางฝั่งของเบลเยียมครับรอบแบ่งกลุ่มก็เหมือนกันเลยครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับฟอร์มการเล่นไม่น่าประทับใจซะเลยครับวันนี้ตัวหลักครับนำทัพโดยโรเมลูลูกากูครับโดกูเควินเดบรอยลุกบาคิโอนะครับแดนกลางมีอามาดูโอนาน่าครับมียูริทีเลมันเกมรับมีทางฝั่งของอาร์เธอร์ทีสครับแยนแฟร์ตองเกนวัลฟาสทิโมธีคาสตานครับแล้วก็ทางคาสติลครับและนี่นะครับก็คือ line up ของทางฝั่งเบลเยียมนะครับคู่นี้วัดฟอร์มการเล่นกันแล้วครับก็ถือว่าไม่ดีมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากวัดกันด้วยเรื่องตำแหน่งต่อตำแหน่งครับผมก็ยังมองว่าฝรั่งเศสครับก็ยังคงดูดีกว่าเบลเยียมแดนกลางวันนี้ครับก็น่าจะดูโดดเด่นกว่าทางเบลเยียมส่วนแผงเกมรุกครับก็อยู่ที่เอ็มบัปเป้แล้วนะครับว่าจะคมขนาดไหนครับถ้าเอ็มบัปเป้คมๆหน่อยก็เชื่อว่าน่าจะสามารถชนะเบลเยียมได้ในเกมนี้แหละครับดังนั้นเกมนี้ครับเชื่อว่าฝรั่งเศสมีโอกาสนะครับที่จะสามารถชนะทีมอย่างเบลเยียมแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมครับ มาถึงคู่ที่2นะครับเกมระหว่างทีมอย่างโปรตุเกสนะครับจะลงเล่นเจอทางสโลวีเนียนะครับจะเตะในเวลา 2:00 ตรงสำหรับคู่นี้ครับโปรตุเกสในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ถือว่าเสียรังวัดไปเหมือนกันครับแพ้กับทางจอร์เจียไป 0-2 นะครับวันนี้นะครับตัวหลักนำทัพโดยโรนัลโดนะครับราฟาเอล เลอาบรูโน่ เฟร์นันเดสครับเบร์นาโดซินวาแดนกลางมีจาเปาลินยานะครับวิตินยาเกมรับมีนูโน่เมนเดสครับรูเบนดิอาสเปเป้จาวกันเซโลแล้วก็ผู้รักษาประตูนี่เป็นเดียโก้คอสตานะครับชุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับวันนี้นะครับเจอทางสโลเวเนียนะครับซึ่งรอบแบ่งกลุ่ม เสมอมา 3 เกมรวดเลยครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรที่โดดเด่นนะครับตัวหลักๆก็จะเป็นเบนจามินเซสโกครับอันดรัสโบรานะครับแล้วก็เป็นแยนโอบรักนะครับนี่จะเป็นผู้เล่นหลักๆของทางสโลเวเนียครับคู่นี้นะครับมองแล้วยังไงทุกเหลี่ยมนะครับโปรตุเกสก็เหนือกว่าสโลเวเนียนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้โปรตุเกสถ้าไม่ใช้โอกาสเปลืองนะครับเน้นๆหน่อยตั้งใจหน่อยนะครับก็เชื่อโปรตุเกสจะสามารถชนะสโลเวเนียได้และน่าจะเป็นการชนะมากกว่า1ประตูขึ้นไปด้วยแหละครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับไปดูในเวลา 8 โมงเช้าวันพรุ่งนี้กันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างปานามาเจอโบลิเวียนะครับในศึกโคปาอเมริกานะครับสำหรับปานามานะครับก็ถือว่าผลงาน 2 เกมที่ผ่านมาในโคปาอเมริกาหนนี้ทำได้ดีเลยครับชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมล่าสุดนะครับหักปากกาเซียนครับชนะทีมเจ้าภาพอย่างสหรัฐไป 2-1 ครับวันนี้นะครับถ้าสามารถเก็บ 3 แต้มได้จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับก็เชื่อว่าแรงจูงใจ มาเต็มนะครับส่วนทางด้านโบลิเวียนะครับผลงานที่สวนทางกันเลยนะครับ2นัดที่ผ่านมาครับแพ้รวดทั้ง2นัดโดนคู่แข่งยิงไป7ลูกแล้วยังไม่สามารถยิงคู่แข่งได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับตอนนี้ตกรอบไปเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับปานามาเจอกับโบลิเวียครับปานามาก็เหนือกว่าพอสมควรเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับน่าจะสามารถชนะโบลิเวียและมีโอกาสลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เลยครับเอาละครับ3คู่ที่หยิบมาพรีวิวกันในคืนนี้นะครับเชื่อว่า5ทุ่มครับฝรั่งเศสจะชนะเบลเยียมครับตี 2ตรงโปรตุเกสจะชนะสโลเวเนียและ8โมงเช้าวันพรุ่งนี้ปานามาจะชนะโบลิเวียนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ